สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ได้ตักเดียว
เป็นไงอาจารย์ โอ้
มื้อนี้ชิว
มือนี้ชิว
สบายสบาย
เยาวะ ไม่ยา
เหมือนว่าหกล้อแล่นบ่ทันน่ะ
<laughs> เยาวะ
วันนั้นบอกว่าเที่ยวลอยเที่ยวแล้วเบิ่งแลคือเต่าเลย
เอ๊ะ มาโหลดมาสิ
เอ้ยจอดถ่ายทีละครึ่งชั่วโมงพุ่นเนาะ
ว้าว มาพร้อมกันด้วยเนาะ
เออขนาดไปขี่เข้ามายังทันเลย
อืม <laughs>
เด็กๆเนี่ยตั้งเอารถ
เอออยากได้ยังไงแตกเอาเลย
รถกับรถเจ้าของดอกเอาไปเที่ยวบ้านเจ้าของ
<laughs> เริ่มคล่องแล้วเหรอวะ เขามือยัง
โอ้แบบจังซี่แหละ
นะ
แล้วเขาก็บ่มันก็เข้าแหล้ว
อืม
นี่มันห่างไปโดนมันเป็น
เป็น
สมองยังตื้อๆอยู่
ไม่เนาะ ต้องไปจับอีกแค่2-3มือเลยเนาะ
สงสัยกินเหล้าหลายวะ <laughs>
อย่าว่า <laughs> แค่นี้ยังไหวครับ เดี๋ยวไปดูจานติงหน่อย เสียติง ตักเองเลยครับผมว่าเอากลับบ้านนี่ผมว่าอัดกล่องแน่นอนเลย เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่เป็นครับ
เปลืองเปลือง
ผมลอกน้ำไม่เป็นครับทำไงครับ
โอ้เยอะแท้ เปลืองนะเนี่ย โอ้จับมือหน่อยดิจับมือหน่อยดิ เอ๊ะเอาหญ้าออกอีก ฮะ
เราก็ไปมันลอกดาว
เบิ้งเบิ้งเพิ่นเอาเข้าบ้านไหม เอ้ยใส่เกินหน้าเกินตาเนาะ
การลอกดาวออกก้อนนี้
เออลอกหน้าย่านมีหยานะ
ผมลอกน้ำไม่เป็นครับทำไงครับแก้เอานะ
พูนเพิ่นใส่ จัดหนักจัดเต็ม เอ๊ะ เอออู้ดินสวยมากเลยครับ โอ้พอแล้วพอแล้วโอ้ เอาอีกนะ ไม่พออีก
เองยังไม่เต็มเลย
โอ้เดี๋ยวแหนบก็หักหรอก หยอกแกครับ อ่ะยังไม่พออีกนะ โอ้เอาเข้าไป ตรงนี้จะถึงชั้นดินเหนียวแล้วเนี่ย หน้าดินหมดแล้ว
ตรงอ่างน้ำ
เออใส่ทั้งหัวน้ำน่ะ เอาปาดหน่อย ไอ้ยะ เขาก็จะว่าเนี่ยติงเองไปเอาดินมาแต่ไหนวะทำไมสวยจังเลยแล้ว ไอ้ยะ ฮ่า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  <laughs> โอ้ใส่แบบนี้เที่ยว300นะนี่
ออกไหว
ตอนแรกว่าจะเอาเที่ยว 200 พอ
ถ้าผมออกไม่ไหวดันตูดให้ผมเลยนะครับ
ฮะ
ถ้าผมออกไม่ไหวดันตูดเลยครับ
ออกโชว์เลยออกโชว์เลย แล้วจะมาตอนไหนเนี่ย วันนี้เมียมาคุมไหม
มาอย่างลูกปลามาอย่าง
ฮะ อะไร
ลูกปลามาอย่าง
ยังไม่ไปอาบน้ำเลย ไปเช็ครถก่อน
ถอดเกล็ดบ้างเลยนะ ถอดเกล็ดผ่าท้องบ้างด้วย
ฮะ เดี๋ยวบอกเขาว่าเอามาทำอะไร
เอามาทอด
เอาอ๋อปลาทอดพริก
ปลาราดพริก
อ๋อต้องทำอะไรบ้างนะ
ถอดเกล็ดแล้วก็บ้างแล้วก็ผ่าขี้ออก
อ๋อบอกว่าเอามาทอด วันนี้มีเมนูอะไรปลาราดพริก
ไม่ไหว รสพริกคว่ำใส่
เอากี่ตัว
ปลา เอาแล้วแต่สมนาคุณเอาขอปลาตัวหนึ่งขอเสือสัก3
เอา
ตัว
ไป เดี๋ยวจัดให้ ปลาตัวหนึ่งเขาเสือเยอะกว่าปลาอีก
เสือเลย
ฮะ
เสือ
เสือสาม
นะ
เสือสาม
เสือ3ครับปลา1นะครับ
ปลาหนึ่ง
น้ำเต้าอ่ะ
น้ำเต้าปูปลา เอาไป
ออกไหวไหมได้ตูดได้ด้วย
ไม่
โอ้ไม่ได้ยังไง
โอ้แค่นี้ดันทำไมน้ำดันน่ะ
3 ตัว
โอ้ว้าสมน้ำหน้า ไม่ดันให้เด้อไม่ดันให้เด้อ โอ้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  โอ้เออแรงจะเนาะแรงจะเนาะ โอ้ โอ้ กลุ่มทีมเลยครับ นี่มันแรงเหรอวะ เอ๊ะ เอ๊ะ ออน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  <laughs> ดินสวยครับวะ เออลืมถามได้กี่เที่ยว มาเลยพี่ ฮะบอกแซกเอาอยู่ป่ะ
สวิตแตรหลุด
เอากลับบ้าน ฮะ
สวิตแตรหลุด
สวิตแตรหลุดได้กี่เที่ยว
เดี๋ยวมา
ฮะ
เดี๋ยวมา
ได้กี่เที่ยว
ไม่รู้
เช็คมาให้ผมด้วยส่งแชทมา
ก็เดี๋ยวเข้ามาคืน
เข้ามาตอนไหนผมจะส่งตะตุง
ก็เดี๋ยวผมเข้ามาอยู่นี่แหละครับ
เออไปคุณรีบไป รีบไปรีบไป
สวิตแต่
เร็วเช็คก่อน
สวิตแต่เราผมขาด
ไม่เช็คก่อนเดี๋ยวผมจะเช็คเที่ยวส่งตะตุงตะตุงไม่ได้เข้ามา
โอ้ย รับรถแม่งเลย
เออ
บึงสวิตเอาเหี้ยแม่งขาด
สมน้ำหน้า เป็นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปล้นมาใหม่ได้
เลว
มันเป็นที่ดึงเบรกรถมอไซค์รถใครมีมอไซค์เราจะไปปล้นมาให้หมด
ใช่ไหม
เอาครับเอาครับ
คุณรีบเอามาเช็คครับคุณอย่าความเยอะ
ผม โอ้ยผมได้กี่เที่ยวนะ9 เที่ยว
ฮะมีที่ไหนบ้าง
จากการคาดเดา
มีที่ไหนบ้างบอกมา
จากการคาดเดานะครับ จากการคาดเดานะครับ
เอาแต่ละที่นะ
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอออันนี้ที่ไหน
น้องจิก10ครับ
น้องจิก10
เสียทิน2ครับ
จิกเดี๋ยว10เสียทิน2
ครับ ของครู1ครับ
ทิน2
ของครู1ครับ
แค่นี้นะ
ครับผม
ครู
น้ำมัน500
1เฮ้ย1น้ำมัน500มัน1ถังเนาะ แค่นี้บอก
ครับผม
โอเคส่งไปเลย ไป
คิดก่อนใช่ไหมใช่
ใช่ไหม
ฮะ ต้องใช่
นั่นแหละ ไปออกตัวโชว์หน่อยดิ
ไม่ครับรถไม่แดง
เว้ย
มีแต่ควันครับ
ออน
รถผมมีแต่ควัน
ออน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  แปรดแปรดหน่อยสิ
มันไม่แรงให้ครับมองตันครับ
นะ เออ
ไม่มีแต่ควันเลยครับ
เอ๊ะ ไปไปไปรีบมา
ถ้าผมจมไปดันผมด้วยนะครับ
เอาเมียมันด้วยไหมเนี่ย
ไม่มีเมียครับมีแต่น้องสาว
เออเอาน้องสาวมานอนด้วยไป <laughs> ติงลิงติงลิงติงลิงติง
เขียวหนึ่งวันนี้ไหม
ฮะ
แจ็ค รอผมก่อนนะเที่ยวหนึ่งคนเลย
รอผมก่อนนะเที่ยวหนึ่งบ่
รอตอนไหน
รอดี ฮะ
บ่ได้เอาไฟฉายส่องติดหัวบ่
พูดแล้ว
ตักเองรถ
<laughs>
เปิดทางลมไปก่อนวะ
เปิดรถ เออก็บอกอัดอยู่เทิงรถอ้ายมันเนาะ
ถึงแม่โค บอกอาจจะลม อันจมกับเทศกินรถ
โอ้ยมันหูเวลาเลยวะหอดคำปุ๊บติดเลยวะ ไอ้ยะ
ย่ามเขาสิตี
เนาะ ยังบ่ติดนะกดจังไหนก็บ่ติดวะ
นี่ห้องอย่างแม่โค
แม่นบ่ เพิ่นว่าของไผเนี่ย
โอ้โหเรามาตั้งไว้
ไปเอามาตั้ง แม่นบ่แม่นของเฮาอยู่บ่
โอ้แล้ว
บ่แม่น
เปลี่ยนสีแล้วของ
แม่นของพี่ติงบ่วะ ติงมีสองอัน
โอ้มีอยู่80แล้วเว้ย
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ